mày sung cá, xuống sung cái co cúc cúc con ma mali khơn hôm nay cô co tiền biển đang hàng liền nằm nong hấu anh tịt chả ở ngoài này căn à, mali hơn cả, nằm tịt chả อากาศยินงต้มดุก็นำติกออกใหม่นี่ครับเนาะตั้งบุญในโกตีเป็นรายจ้างเลยครับเนาะทำหูหนองนำหนองหูเอาออกใหม่นี่ครับเนาะมีเ้าออกใหม่เป็นติ๊กสีอ่างไถหน้ากันเลยครับเนาะ อยู่ว่ากวนปวยยางมดก่อนนะกูมาตรวยนำตึกออกไปกันนะตึกออกหน้าเป็นกบเล็ดไทยด้วยกันยังอินก็เล็ดไทยเอาไปยี่ไทยใจถึงเมืองเขาปองคากูก็มาหลีจอมกันค่ะ ที่นี้ที่นี่น้องซื่อสะอันใจถึงอยู่แน่ไล่มาไหนกัะนเนาะตักควัไล่ตัวเสียเปลี่ยนแห้งแต่ยิ่งกัะนเนาะ,ะโหือกัะนนะีกันเนาะ khả này cũng ngứt nữa sự Hãy đi nữa kênh Ghiền Mì Để ăn bỏ lỡ วันนี้ก็เห็นวันผิดคิดป่วยเข่าให้นในแท่นั้นให้กองมองุงปึ่งมุงให้นในเท่งโอ้ดิบนาะครับกำเลยก็ค่ากายหลุดกดกุ่น ไปถึงเมืองายมาหรือก็มึงเสียจากเวนตึกแยกไท,ทยนามม,ม,ม,มึงหมักๆมัหด ăn tăng bún để không bỏ để này các nó, trong luôn mà. มาหรือเพงเข้าก็ของตอนก็ถ่ายวิดีโอหนี่กันะนะครับนะมีไปใส่ถุงมือเข้าของค้ามันมีสมุนค่ะ อใน,นมาหลียงหางนองกันนะสีมองมาปลาลวดียกนนะโอกาสไม่ส่งกันนะกันไล่กันก,ก่อนกันนะสัมบ้ไปใจถึงเม่ง,หงเหรอในโกใจยิย่งกวนไล่กวนเสีเหมือนกันโดนตายคิดใหม่ตั้งนะไปตื้นกันกันนะ